ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่เจี๊ยบอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่เจี๊ยบมาชวนทุกคนพับเหรียญโปรยทานนะคะ จากลอตเตอรี่อีกแล้วนะคะ เป็นแบบที่ง่ายมากๆเลยนะคะ เราไปดู วิธีทำกันดีกว่านะคะ ก่อนจะไปลงมือทำนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ก็จะมี ลอตเตอรี่ แล้วก็เหรียญบาทนะคะ แค่นี้นะคะ อุปกรณ์ของเรา มาลงมือทำกันค่ะ นำลอตเตอรี่นะคะหนึ่งแผ่นมาพับ พับครึ่งนะคะ แบบนี้ ต่อไปก็พับเป็นสามเหลี่ยมนะคะ พับเป็นสามเหลี่ยม ทั้งสองด้านนะคะ พับเข้ามา แบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดออกมา แล้วเราก็จะพับ ขึ้นไปนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ ให้เรา เปิดลอตเตอรี่ออกมานะคะ ก็จะเห็นรอยพับอยู่แบบนี้นะคะ ก็จะพับ ด้านบนนะคะ ลงมาด้านล่างก็พับขึ้นไปแบบนี้นะคะ ต่อไปก็พับเข้ามานะคะ แบบนี้ทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้ แล้วก็ เราก็จะใส่เหรียญเข้าไปในช่องนี้นะคะ ใส่เข้าไป แล้วก็เปิดด้านนี้ออกมานะคะ แล้วก็ พับเข้ามาแบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็จะสอดสอดนะคะ สอดเข้าไปในช่อง สอดแล้วเราก็จะดันเข้าไป นี่นะคะ ก็ จะได้เหรียญโปรยทานแบบนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเยอะแยะนะคะ แค่ลอตเตอรี่กับเหรียญแค่นั้นเองค่ะ แม่เจี๊ยบฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ